เฉินหมิง เจ้าของร้านอาหารจีนชื่อดังในกรุงเทพ ต้องเจอกับปัญหาที่ไม่คาดคิดเมื่อเจ้าของตึกที่เขาเช่าเพิ่มค่าเช่าขึ้นอย่างผิดสัญญา และไม่ยอมลดค่าเช่าตามที่ตกลงกันไว้ในสัญญา เฉินเหมิงควรจะทำอย่างไรเพื่อให้ผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ เฉินหมิงกำลังเผชิญกับปัญหาใหญ่ เจ้าของตึกขึ้นค่าเช่าผิดสัญญา โชคดีที่เฉินหมิงได้พบกับสุขใจไทยจีน ทนายความที่เข้าใจทั้งภาษาและวัฒนธรรม สุขใจอธิบายข้อกำหนดทางกฎหมายและวิธีการเจรจาให้เฉินหมิงฟังอย่างละเอียด หลังการเจรจาข้อตกลงใหม่ถูกเซ็นเพื่อแก้ไขปัญหาค่าเช่า เฉินหมิงรู้สึกโล่งใจและกลับมาที่ร้านอาหารด้วยความมั่นใจ เฉินหมิงและสุขใจร่วมฉลองความสำเร็จที่ได้รับการแก้ไขปัญหา การทำธุรกิจในประเทศไทยต้องการความเข้าใจทั้งกฎหมายและวัฒนธรรมท้องถิ่น สุขใจไทยจีน เป็นทนายความที่เชี่ยวชาญและสามารถช่วยคุณได้ในเรื่องนี้ อย่าปล่อยให้ความไม่รู้ทำให้ธุรกิจของคุณต้องเสี่ยง สุขใจไทยจีนอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้คุณก้าวผ่านทุกอุปสรรค